I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
You can talk about no more.
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกันนะครับ หลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาขายหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆเหรียญ ที่กำลังเดินทางเข้ามามีทั้งเหรียญที่ เป็นเหรียญ error coin หรือว่าเหรียญผิดปกติ หรือว่าบางทีก็ดูเพียงแค่ ปีพุทธศักราชเท่านั้นนะครับบางทีก็ดูเพียงแค่พ.ศ.เราก็รับซื้อนะครับ ก็ลองดูแล้วถ้าเกิดเหรียญนั้นมาถึงครูโด่งก็จะมีการนำออกมาให้ดูนำออกมาให้ชม ในคลิปนี้ EP นี้ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับ ดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชครูโด่งก็รับซื้อ แล้วก็รับซื้อจำนวนเยอะจำนวนมากด้วย และถ้าเกิดใครมีแล้วหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ ครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเข้ามาพูดมาคุยกัน สำหรับเหรียญที่ครูโด่ง นำมาโชว์ให้เห็นอยู่นี้ต้องบอกก่อนนะครับขออนุญาตพูดถึงเหรียญ2เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9เหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ เนี่ยจะเห็นว่านะครับ บางที่ก็มองไปดูนะครับ ตัวหนังสือก็เลือนลาง นี่ครับผมตรงนี้ไม่มีตัวหนังสือเลยอันนี้ก็มีบ้างติดบ้างจางบ้างนะครับ เหรียญแบบนี้ลักษณะนี้เป็นเหรียญ ที่ครูโด่งขออนุญาตยังไม่รับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนี้เป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน นี่ครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับถ้ามีเหรียญแบบนี้ มาสอบถามก็ได้นะครับสอบถามก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติแล้วก็เหรียญชำรุดจากการใช้งาน ครูโด่งขออนุญาต ไม่รับซื้อนะครับครูโด่งขออนุญาตไม่รับซื้อ นี่ครับผมครูโด่งก็นำมาให้ดูนะครับเหรียญแบบไหนที่เรารับซื้อ เหรียญแบบไหนที่เราไม่ได้รับซื้อจะได้ทำความเข้าใจกันเนาะเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ย นี่ครับผมเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานนะครับ โอเคนะครับนี่คือเหรียญที่ครูโด่งขออนุญาตปฏิเสธนะครับทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อเบื้องต้น ครูโด่งขอใช้คำว่าประกาศรับซื้อนะครับถ้าเกิดใครเป็น FC ครูโด่งตั้งแต่ ครูโด่งทำคลิปมาจะเห็นว่า เหรียญที่เป็นลักษณะของเหรียญต่างประเทศเนี่ยครูโด่งพูดค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่ได้รับซื้อเลย แต่นะครับตอนนี้ครูโด่งรับซื้อเหรียญต่างประเทศ เน้นย้ำนะครับเป็นเหรียญต่างประเทศแต่เบื้องต้นขออนุญาตรับซื้อเหรียญต่างประเทศที่เป็นเหรียญ1ดอลลาร์1ยูโรไม่ใช่1ดอลลาร์สิ1ยูโรและ2ยูโรก่อนนะครับ1ยูโรและ2ยูโรก่อนนะครับเนี่ยใครมีเหรียญ1ยูโรและ2ยูโร สามารถ พูดคุยกับครูโด่งเสนอขายมาได้นะครับเนี่ยอย่างกับเหรียญ1ยูโร ครูโด่งรับซื้อ 10 บาทต่อ1เหรียญมันก็ยังดีกว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเก็บเอาไว้ถูกไหม แล้วก็เหรียญ2ยูโรครูโด่งรับซื้อ30 บาทถึง40 บาทต่อ1เหรียญ30 บาทถึง40 บาทต่อ1เหรียญ2เหรียญก็40 บาทถึง50 บาทละ นี่ครับผมครูโด่งต้องเน้นย้ำนะครับครูโด่งไม่ได้รับซื้อ ตามราคาเท่าหน้าเหรียญเพราะครูโด่งไม่ใช่ธนาคารทำความเข้าใจกันนะครับครูโด่งไม่ใช่สถาบันการแลกเงิน เหรียญนี้ครูโด่งซื้อมาเพราะว่าเราเป็นนักสะสมใครเป็น FC ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อเรามีความชื่นชอบ ในการออกแบบดีไซน์ของเหรียญแต่ละประเทศเพราะว่าเหรียญแต่ละประเทศก็จะมีประวัติศาสตร์ของเหรียญแล้วก็เขาจะบันทึกอยู่ในเหรียญนั่นแหละ นี่ครับผมเหรียญ1ยูโรและเหรียญ2ยูโร ลองดูนะครับแล้วก็รับซื้อจำนวนเยอะด้วย1ยูโรและ2ยูโรเหรียญนี้10 บาท เหรียญนี้10 บาท เหรียญนี้30 ถึง 40 บาทต่อ1เหรียญ นี่ครับผมลองดูนะครับเผื่อ เป็น ช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย1ยูโรและ2ยูโร ทีนี้ มาพูดถึงเหรียญของประเทศไทยบ้างที่ครูโด่งก็ รับซื้อมาอยู่โดยตลอดและต้องการจำนวนเยอะ เหรียญนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อาจจะทราบกันดีอยู่และหลายคนก็ส่งมาขายให้ครูโด่ง เยอะอยู่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กที่เป็นปีพุทธศักราช 2541 เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญ หลายคนก็ทราบนะครับว่าครูโด่งก็รับซื้อมาอยู่โดยตลอดซื้อมาตั้งแต่ โอ้โหหลักร้อยบาท หลักร้อยบาทนะครับ สูงสุดเนี่ยถึง 500-600 บาทที่ครูโด่งซื้อมาแต่ว่าอันนั้นเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยตอนนี้เราก็เก็บใส่เมาส์เราไว้แหละจนปัจจุบันราคาร่วงลงมานะครับมันก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับ เหรียญปี 2541 ครูโด่งรับซื้อ3 บาทจนถึง50 บาทต่อ1เหรียญ30 บาทถึง50 บาทต่อ1เหรียญ เนี่ยเพียงแต่ว่าต้องเวลาจะซื้อขายกันครูโด่งก็ต้องขออนุญาตนะครับมีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนบอกผมมีเหรียญปี 41 จำนวน120 เหรียญครูโด่งซื้อหมดไหม ครูโด่งก็ขอซื้อหมดแต่ว่าขอให้เพื่อนๆน้องๆถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปภาพอะให้ชัดๆ เพราะว่า เพื่อนๆพี่น้องแถมยังบอกว่าขอ ให้ครูโด่งโอนเงินไปให้ก่อน อะไรแบบเนี้ยเราก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเราเห็นนะเหรียญนะอยู่มีเป็นกองอ่ะแต่ ปี 41 เราไม่มั่นใจว่าเป็น ปี 41 ทั้งหมดเลยหรือเปล่า ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจกับครูโด่งด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังตัวเอาไว้หน่อยโอเคไหมครับก็ขอให้มีหลายๆเหรียญ นี่คือทั้ง3เหรียญ3เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเนาะนี่1เหรียญ2ยูโร30 บาท40 บาทต่อ1เหรียญเหรียญ1ยูโร10 บาทต่อ1เหรียญและเหรียญ10 บาทปี 2541 30 บาทถึง50 บาทต่อ1เหรียญ บางคนมีไอ้นี้เหรียญ2ยูโร2เหรียญอันนี้3เหรียญอันนี้4เหรียญรวมๆกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีอันนี้เหรียญหนึ่งอันนี้เหรียญหนึ่งอันนี้เหรียญหนึ่ง ครูโด่งก็อาจจะต้องขอบอกคือมันจะไม่คุ้มกับค่าส่ง มันไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับเพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจกันด้วยนะ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อและต้องการ จำนวนมาก โอเคไหมครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ